สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการ ปิดการออนไลน์ใน Facebook นะครับหรือจุดสีเขียว แบบนี้นะครับ ไม่ให้เพื่อนเราเห็นนั่นเองนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรบ้างไปดูกันต่อเลยครับ สำหรับวิธีการทำนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป Messenger นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ รูปหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่เป็นจุดสีเขียวตรงนี้นะครับ ที่เป็นสถานะกำลังใช้งานนะครับ ตอนนี้มันเปิดอยู่นะครับ เราต้องการปิดนะครับ เราก็ปิดสถานะไปได้เลยนะครับ มันก็จะปิดไปทั้งสองอันนะครับ แล้วเราก็ ออกไปดูว่ามันปิดหรือยัง นี่นะครับ ที่รูปโปรไฟล์ของเราจุดสีเขียวหายไปแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการปิดสถานะกำลังใช้งานหรือจุดสีเขียว ไม่ให้เพื่อนเรารู้นะครับว่าเรากำลังใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ